สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะครับ กันในเกมที่ชื่อว่า Easy นะครับ by Obby นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกมวิ่งกระโดดกระโดดนะครับ ไป let's go ครับเกมนี้เรายังเล่นกันอยู่บนระบบ iOS นะครับ แล้วก็ยังเล่นอยู่บน iPad อยู่นะครับ ก็โอเคแล้วครับ ก็เริ่มมาเลยนะผ่าน checkpoint แรกไปนะก็จะเป็นเหมือนตารางหมากฮอสนะครับ ขอแจ้งก่อนนะครับว่าเกมนี้เพิ่งหาเจอแล้วก็เล่นเลยนะครับไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนก็คือเล่นไปก็บันทึกไปเลยนะครับ อันนี้เป็นสะพานแปลกๆนะครับ สีรุ้งแต่พอแงะดูด้านล่างครับ เนี่ยมันเหมือนสะพานมันหายไปนะเหมือนบันไดมันหายไปครับ เนี่ยครับตกลงไปก็วิ่งไม่ทันก็ร่วง <laughs> โอเคก็มีเพื่อนตามมานะครับ ก็โอเคไป let's go ก็เป็นลาดเอียงนะครับ การนี้ง่ายนะครับวิ่งไปสมชื่อครับ อันนี้เขาบอก easy easy ครับ อันนี้ครับต้องวัดใจผ่านเข้าประตูผิดนี่คือเกิดใหม่นะ สีเขียว โอเค อันนี้วัดใจอีกสีแสดแล้วกัน ตาย <laughs> โอเค เหลือง เขียว แล้วก็สีน้ำเงินครับ ผ่าน เอามีสีแดงแล้วกันนะ โอเค ผ่าน มีทางเดินจะค่อนข้างแคบนะครับอันนี้ ต้องระวังนิดนึงครับ กดบนจอนะครับอันนี้ ก็จะหมุนหมุนเดินยากนิดนึงนะครับ กดบน iPad นะครับตอนนี้ ไป โอเค ผ่าน checkpoint แล้วก็วิ่งกระโดดบนทรงกลม โอ้ มินมินมิน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป เอาเขาวิ่งเขาเดินผ่านได้สบายเลยนะ เราไม่เอาดีกว่าเรา safety เราใครตกไปแล้วไม่รู้นะ <laughs> ไปเราเล่น safety ดีกว่า โอเค ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไปแล้ว โอเค ผ่าน checkpoint กระโดด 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 ปึ๊บ ไป นี่ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะพื้นหายเหมือนกัน ผมไม่กลับไปดูแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้วตอน <laughs> โอเค ไป let's go ผ่านนี่ง่ายครับ ไม่มีอะไรวิ่งผ่าน โอ้ สไลด์ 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 ฟึบ กลัวมันวิ่งเลยจังเลย โอเค ไป อันนี้ไม่น่าไว้ใจก็ต้องข้ามไปก่อน ดูแดงๆนี่ น่าจะกลับมาเกิด checkpoint แน่นอน โอเค ถึง checkpoint นะครับ ไปกันต่อเลย สีแดงๆนี่ไม่กล้าวัดเลย นี่ก็น่าจะโดนแล้วก็ต้องกลับ checkpoint เหมือนกัน โอเค ไป อันนี้ก็กระโดดเชือก กระโดดเชือก ปึ๊บ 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 นี่ง่ายนะครับ นี่ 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 ปึ๊บ มันจะแคบลงนะครับ โอเค นี่ก็ยังง่ายอยู่นะครับ สมชื่อแล้ว easy easy <laughs> โอเค อีก2บล็อก ปึ๊บ ปึ๊บ ไป อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนกับ เนี่ยถ้าเลือกผิดก็น่าจะเกิดใหม่กันนั่นไง ว่าแล้ว ม่วงเขียว เหลืองแน่นอน ไป โอเค อันนี้สายลุงนี่ไม่น่าไว้ใจเลย กลัวทางเดินจะหาย วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ โอเค ไป ทางเดินสายรุ้ง <laughs> มีหลายสี อ้าว มาแล้วนะครับ บล็อก อันนี้เป็น ตกไปนี่น่าจะเกิดใหม่เหมือนกันดูแล้ว ไปบล็อกหมากฮอตนะ ไม่ชัวร์เดิน ปึ๊บ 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 ไป ขึ้นบันได โอเค นี่ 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สไลเดอร์เหรอ หืม อ้าว อ๋อ เหมือนบังคับให้ท่านั่ง อ๋อ มาถึงจุดปุ๊บบังคับให้ท่านั่งเลย อ๋อ อ๋อ นี่ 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 นั่ง <laughs> ไม่นั่งแล้ว <laughs> โอ้ มี stopper แบบนี้ด้วย อ๋อ อันนี้สูงหน่อย โอ้ อันนี้สูงกว่าปกตินิดนึงนะ หมิ่นมาก ปึ๊บ ทางเดินตรงนี้ก็จะแคบๆนะครับ ก็เดินยากดู ถ้าหมุนไม่ดีก็ กดขึ้นนะ เอาหมุนจอเอา มันจะ บังคับได้ง่ายหน่อยนะครับ แบบทางแบบนี้แคบๆเนี่ย ไปนิดนึง โอเค หลบให้ดี วัดใจ เหมือนง่ายนะครับ แต่ว่ามัน เราบังคับให้แบบ เดินโค้งๆนี่งานมาเลยครับ ต้อง หมดเหมือนมุม 90 แล้วฉากเมื่อกี้ โอเค อันนี้ก็เดิน กระโดด กระโดด โอ้ กระโดด กระเดิดอีก กระโดด โอเค ไปกระโดดเชือก ปึ๊บ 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 ไป กระเดิด โอ้ โอเค นี่น่าจะบันไดหายแล้ว ไม่รู้แล้วก็จำอย่างเดียว กระโดด กระโดด กระโดดไป ปึ๊บ ปึ๊บ ถึงไหนเนี่ย โอเค checkpoint กระโดดบล็อกสีเหลืองต่อ มีเพื่อนรอเราละ ไปผ่าน โอ้โห <laughs> โอ้แต่โม้อยู่ ไป โอเค โอ้ เอามารอกันเหรอเพื่อน <laughs> ไม่ต้องรอ ไปเลย เอาเพื่อนตกไปแล้ว โอเค ไป กระโดด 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 นี่ บล็อกอะไรเนี่ย แปลกๆหมุน อ๋อ แต่ตัวเราไม่หมุนนะครับ เฉพาะบล็อกเท่านั้นนะครับ ที่หมุนตรงนี้ โอ้ ตาลายเหมือนกันนะ โอเค โอ้ ตรงนี้ก็สั้น โอเค ได้อยู่ ไป หมุน ปึ๊บ ต้องไปสเต็ปแบบนี้ครับ ถึงจะง่ายหน่อย ปึ๊บ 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 โอเค ทางเดินแคบ โอเค ทางเดินแคบต่อ ครับ ถ้าเกิดว่าคลิป ของเรานะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับ กด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับ TK Channel นะครับ โอเค กระโดดข้ามก้อน สิ่งกีดขวาง เอามาอีกแล้ว ทางเดินวัดใจ เดินผิดกลับ checkpoint โอเค โอ้โห ฟุกมาก อันนี้สวย อันนี้สวย อุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์สีรุ้ง นี่ ไป อันนี้บล็อกทางเดินน่าจะหายนะครับตรงนี้ หายจริงๆนะครับ โอ้โห <laughs> จะแงะไปดูไง <laughs> แต่หายทางเดินทางเมื่อกี้หาย โอเค อันนี้เปลี่ยน มุมมองนะ เวลากระโดดนะ กลัวล่วง เอาใครล่วงไปแล้วนะ ไป บันได บันได โอ้โห <laughs> ห่วย อย่างนอบันนี่ ปึ๊บ ติด เอาไหม โอเค ไป ลูดเลย ปุ๊บ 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 โอเค ไป ผ่าน checkpoint นี้ ไป ก้อนแดงๆนี่ ฟึบ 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 ไป let's go ปุ๊บ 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 นี่ ทางเดินล่องหน ทางเดินหายตัว ไล่มาแล้ว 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 ไป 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 โอ้โห อันนี้เหมือนจะไวกว่าปกตินะครับเนี่ย โอเค เรามีบันไดแสดงว่าน่าจะถึงแล้ว โอเค Congratulations you won สำเร็จแล้วเรามาถึงแล้วมีสระว่ายน้ำไม่มีบ่อ <laughs> แช่น้ำอุ่น เหนื่อยไงเหนื่อยแช่น้ำอุ่นก่อน โอเค เรามาถึงเส้นชัยแล้วเอามาเยี่ยมหน่อย มีอะไรให้เราเล่นอีกบ้าง Paint yourself มีหมวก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  หมวก ใส่ นินจาดาวกระจาย มีเดินเร็วไม่เอา รีมูฟหมวกก่อนเอาหมวกออกเอาหมวกใหม่ โอ้มันดูไม่เห็นนะทรงผมเรามันบังนะ มีอะไรเนี่ยแปลกดี หมวกฟักทอง หมวกฟักทอง อะไรเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย โอเคยืนบล็อกเล่นเรา หน้าตาอะไรเนี่ย ใส่หมวกพร้อมกันสองอันได้ด้วย แช่น้ำอุ่นแล้วกัน เป็นไงบ้างครับกับ Roblox นะครับกับเกม Easy นะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับเกมแนวนี้นะครับ Roblox นะครับก็ฝากติดตามช่องของเรานะครับ TK Channel นะครับก็ กดไลค์นะครับฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ TK Channel นะครับขอบคุณมากครับผม
Premiumbeat.com.